คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบเล็กน้อย โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่อายุเยอะควรมีเด็กให้คำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย และในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ mod One Block Horror กันนะคะทุกคนก็เช่นเคยนะคะ มาเล่นกันต่อเนาะก็ก่อนจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะโอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะคะนั่น จากใน part ที่แล้วที่เราเล่นเอาไว้ แล้วเราโดนแบบ นัวๆเลยนะคะทุกคนก็มาดูซิว่า part นี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอแบบ craft อาวุธแป๊บหนึ่งแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ mod นะคะ ก็อันนี้มันเป็น mod ที่ชื่อว่า One Block Horror นะคะทุกคนมันเป็น mod pack เนาะเอาไปแบบพิมพ์หาได้เลย เรามาเริ่มขุดกันดีกว่านะคะ จริงๆเราแบบอยากจะทำทางให้มันดูแบบอุ๊ยตกใจอ่ะแล้วก็ไอ้ mod ตัวนี้ถ้าเราตีสัตว์นะคะทุกคนมันจะมาลุมเราอ่ะใช่เพราะฉะนั้นใครที่จะทำร้ายสัตว์หรืออะไรก็ระวังตัวด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะโจมตีคุณอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> โจมตีอย่างแน่นอน โอเค แล้วก็เราคือแบบจริงๆเราวางบล็อกเต็มได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าถึงเต็มไม่เต็มยังไง ผีมันก็เกิดอยู่ดีนะ โคตรแย่อะโคตรเซ็งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำตรงนี้เป็นแบบว่าที่เดินรอบๆรั้วสัตว์ละกันนะคะ วางไว้แบบนี้เลย โอเค วางรอบๆ มัน3บล็อกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวาง2บล็อกไปก่อนละกันนะคะทุกคน เราแบบว่าจะทำที่เยอะๆ ไว้เยอะๆหน่อยแบบเอาไว้จุกผีอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะได้จุกหรือเปล่า เพราะว่า ทุกครั้งที่มันเกิดมานี่คือเราก็หนีไม่ทันตลอด งงตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าวันไม่ใช่วันนี้สิ ถ้าคลิปนี้ดูพูดแบบว่าแปลกๆ ดูพูดวกไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะ เลยจะเบลอๆนิดนึง พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน มันเงียบผิดปกติเนาะทุกคนว่าไหม ปกติคือเข้าเกมมานี่โดนแล้วนะ ทุกครั้งที่แบบว่าทำทางแบบนี้เราจะเว้นไว้บล็อกหนึ่งเสมอนะคะทุกคน เอาไว้กระโดดชึบอะไรอย่างนี้นะ ฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ จะต่อทางอื่นไปด้วยละกันนะคะทุกคน อุ๊ย เมื่ <laughs> อกี้เพิ่งพูดไปเอง ตกใจ แล้วเปิดเสียงไว้ดังมาก ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะดังแค่ไหนอะนะ แต่ว่าตอนนี้ คนเล่นคือเปิดดังไว้ ดังมากนี่ขนาดแค่แบบว่าเปิดแค่ 50% นะคะทุกคนยังดังเลยอะ ใครเปิดเล่นแบบว่า 100% นี่คือกรี๊ดแตก ดูทรงแล้วน่าจะกรี๊ดแตกนะคะ โอเค เรามีอาหารหรือเปล่า นี่ไงเรามีถ้วยซุป โอเค มา เรามาขุดกันต่อแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราคิดว่าถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดตรงบ้านเราเนี่ยแหละ เพราะว่าดูจาก part ก่อนๆมันก็ไม่เกิดตรงอื่นนอกจากตรงบ้านเราเลยนะคะทุกคน craft ไฟยังไง เอ้ามา craft ไฟไม่ได้หรอ จริงปะเนี่ย
Come outside.
อ้าวซวยแล้ว mod ตัวที่เราเล่นอยู่มัน craft ไฟไม่ได้ทุกคน อ้าว แล้วยังไงล่ะคะเนี่ย craft ไฟไม่ได้เนี่ย craft ไฟไม่ได้ ไอตอน เพราะว่าไอตอนที่เราแบบ craft ไฟได้คือ ตอนนั้นเป็นตอนที่แบบว่าเราเล่น mod ที่แบบว่าเราหามาลงเองนะคะทุกคน แต่อันนี้คือแบบเราเปลี่ยนมาเล่นเป็น mod pack แล้ว มันก็เลยแบบ นะ นิดนึง ซึ่งมันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน แล้วเราจะเอาไฟที่ไหนใช้ เราไม่แน่ใจว่ามัน craft ไฟยังไงด้วยดิ หรือเขาอยากให้เราอยู่แบบมืดๆว่ะ แต่แคมป์ไฟนี่น่าจะยัง craft ได้อยู่นะ คิดว่านะคะทุกคน ไฟอย่างอื่นนี่น่าจะไม่ได้เลย โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ตอนมืด อุ้ยฝนตก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เสียงฝนไหม ได้ยินเสียงฝนไหมนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบบ้านเราเสียงแบบฝนตกแรงมากนะคะทุกคนก็คิดว่าน่าจะไม่เข้าหรอกมั้ง แต่ว่าตอนนี้มันดังมาก ดังแบบที่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดเลยนะคะ ตอนนี้ อุ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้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  เฮ้ย ซอมบี้อย่างโหดอ่ะ กระโดดข้ามฟากอ่ะ ดูดิ มอดเขาโหดปะ ตอนเราเล่นมอดมันก็ไม่ได้ขนาดนี้นะ มอดเราที่เราลง แต่เรามาเล่นมอดเขาโหดมากเลยอ่ะ มันกระโดดข้ามมาเลยอ่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ดีมันไม่จุดไฟใส่พื้น อุ้ย โอ้โห เมื่อกรีใจ คือตรงนี้มืดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เราใส่ผิด อย่างนี้ที่ป้องกันตรงนี้เราไม่ดีแล้ว เราว่าอาจจะต้องแบบว่าทำขึ้นมาอีกสักชั้นสองชั้นอะไรแบบนี้ แบบเป็นปิดไว้ เดี๋ยวค่อยทำละกัน ตอนนี้ยังคิดไม่ออก <laughs> ตอนนี้ยังคิดไม่ออก เอางี้ไปก่อนละกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราตายไม่เป็นไรแหละ เราทำสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงอะไร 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 วิ่งนะ หนีนะ หวังว่าคุณจะไม่มา โอเค น่าจะแค่เสียง อย่ากระตกกระตากนะคะ อย่ากระตกกระตาก ได้ต้นสปรูซมาด้วย โอเค อันนี้คือเปลี่ยนเฟสเรียบร้อยแล้ว ถือว่าดีมากนะคะ เก็บพวกนี้ไปก่อนเลย เราว่าเราต้องทำโซนแบบว่าปลูกต้นไม้เราแหละ เพราะว่าเราได้ต้นสปรูซมาแล้ว เราได้มากี่ต้นนะ 3ต้นเนาะ น่าจะให้มาอีกสักต้นเนาะ ว่าครบ4ต้นมันก็จะได้โตเป็นต้นใหญ่นะทุกคน อุ้ย ยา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 เอือ <laughs> เงอ เขาเกิดมาจากตรงกลางได้ด้วยหรอ โอ้ อันนี้ขุดไม่ได้แฮะ มันเป็นทองนะคะ เราอาจจะต้องเผาเหล็กแล้วแหละ แล้วก็เอาเหล็กมา ใครผิวปากและผิวปากเก่งนะเนี่ยเราฮะ อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมคะ ตอนนี้กำลังยุ่งมากเลย ว้าว เราได้ดาบมาใช้นะคะ เป็นดาบแบบว่าทองแดงนะ ฮะ เดอะแมนมาเหรอ ได้ยินเสียงฟ้าผ่าแต่ไม่เห็นตัว น่าจะไปแล้ว <laughs> น่าจะไปแล้ว ว้าว เราสำเร็จ achievement ด้วยนะคะ ที่ขุดเหล็กมาแล้วนะคะ เอามาขุดทองตรงนี้ ทองแดงนี่สามารถทำเกาะได้ไหม เออเนาะ อันนี้น่าคิด เดี๋ยวก่อน ขอลองก่อนนะคะทุกคน เผื่อทำได้ อ๋อ ไม่ได้ เสียดายจัง ทำได้แค่อุปกรณ์ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ อย่านะเจ้าหมา อย่ากัด อย่ากัดแกะ มานี่ มานี่ โอเค น้องรักเรา เอาน้องมาไว้ตรงนี้ละกัน อยู่เฉยๆนะ หวังว่าน้องจะไม่โดนผีเอาไปกินซะก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าผีจะทำร้ายน้องหรือเปล่าด้วย โอ้ยมาหมาอีกตัวนึง ไม่มีกระดูกแล้วว่า อุ๊ย อะไร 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 <laughs> วอต เสียงอะไร แล้วคือวันนี้คือแปลกหน่อยนะคะ วันนี้อัดกลางคืน มันก็จะหันซ้ายหันขวานิดนึง ระแวงนิดนึงนะคะ นี่ไงเราได้กระดูกแล้ว เราจะเอาไปเลี้ยงหมาหมานะคะ โอ้ น้องไม่รับรักอะ่ะ เดี๋ยวเราเก็บพวกนี้ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปขยายที่ อุ้ยนี่ไงต้นสนเรามีเยอะแล้วนะคะ อุ้ยจะขยายที่ทันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขยายแถวๆตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้พังทิ้ง โอเค ไม่พอแฮะ คราฟให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่าต้นไม้เราโตแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดใช้ได้อยู่ โอ้โหมันไกลมาก เมื่อกี้ เราหันไปเห็น จะบ้าตาย เราสร้างใกล้บ้านเกินไปไหมเนี่ย มันคงไม่มีอะไรเกิดหรอกมั้งตรงเนี้ย มันเป็นสแลบอะ อย่างน้อยมอนที่มันเกิดแบบตามพื้นมันก็ไม่มาเกิดตรงเนี้ย ยกเว้นจะเป็นมอนที่เป็นมอนพิเศษจริงๆนะคะทุกคน แบบไอตัวเมื่อกี้ที่เกิดบนท้องฟ้าแล้วมันตกลงมา ไอตัวดำๆเมื่อกี้ โอเค เอาดินมาสัก4บล็อกนะคะ อ่าฮะ แล้วก็ นี่ปลูก4ต้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่4ต้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกเลย โอเค ประมาณนี้ ได้แล้ว โว้ย แม่มาบ่อย บางทีคุณก็ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาไฟจากตรงนู้นมาดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่ได้ใช้งานอะไร
Hey, where are you guys?
เฮ้ยอะไรเฮ้ย อ้าว ต้นไม้โตเลยหรือ แล้วทำไมเราหยิบไฟไม่ได้อะเมื่อกี้ คือมันไม่ให้เราใช้ไฟเลยอะทุกคนทำไงดี เหมือนมันตัดไฟออกไปจากระบบของเรา จริงๆเราใช้ redstone torch ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างเท่า torch อะเนาะ แล้วดูต้นไม้โตดิ โตโคตรแปลก เสียงใครหายใจรดต้นคอ แล้วขึ้นไปตัดยังไงเนี่ย อุ้ย อะไร โอ้ บอกเลยว่าเพราะนอนน้อยไม่พอนะคะ มาเจออย่างนี้ก็หนักกว่าเดิมเลย พูดไม่ออก โอเค ต้นไม้มันสูงนะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้เยอะอะเนาะ แต่ก็เสียเวลาตัดนิดนึงนะคะ เห็นแล้วอยากทำบ้านต้นไม้เลยอะ น่าจะ work แต่เดี๋ยวรอแบบว่าเราปลูกได้เยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราแบบค่อยทำนะคะ ตอนนี้ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน โอเค ได้มาเพิ่มแล้ว ตอนนี้เรามีแบบไม้ใช้แบบเหลือๆแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราใช้แบบว่าต้นโอ๊กในการขยายบ้านไง เราอาจจะต้องแบบปลูกต้นโอ๊กด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยคราฟละกันนะคะ ใครขู่คะ เดี๋ยวเราแบบว่าลองคราฟเป็นแบบ แคมป์ไฟดูแล้วกันนะคะ แต่มันเปลืองถ่านนิดนึงอ่ะ เนี่ยคราฟได้คบเพลิง ไม่ใช่คบเพลิงสิ <laughs> แคมป์ไฟ พูดผิดพูดถูก นี่ แล้วก็ตั้งไว้นี่เลย ไม่รู้ว่ามันจะโดนเผาหรือเปล่า ไม่น่าจะโดนนะ คิดว่าลองทำเพิ่มอีกสักอันหนึ่งแล้วกันตรงนี้ เอาไว้ตรงบ้านเพื่อความอุ่นใจของเรานะคะ เนี่ย ประมาณนี้ โอ้โห ดูดิบ้านเรามืดเลยอ่ะ อุ้ย ยังมืดอยู่เลย น่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวว่ะ มองไปมองมา บอกเลยว่าพอเปลี่ยนเป็นมอดแพ็กแล้วดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ แบบนี้ สบายใจละ โอ้ ต้นไม้เราโตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขอทำเกาะสักหน่อยละกัน ไม่ช่วยใครทั้งนั้น ไม่ต้องมา help me please อ๋อ ร้องไห้เลยเหรอ คือเสียงตัวอะไรอ่ะ หรือเราควรมีบ้านเลเวล1ของเราดี ทำบ้านหลังเล็กๆไว้ตรงบ้าน เอ้ย ไว้ตรงนี้ อะไรอีก เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าผ่า โอ๊ย เราลืม ไฟร่วงเลย เฮ้ย โอ๊ย เปอร์เกิด แต่น่าจะมาไม่ได้ ท็อตลอยได้ ท็อตลอยได้ เฮ้ย จริงๆเราใช้แบบว่า อันนี้ใช้ไม้ทำฐานได้นี่นา นี่ไง แล้วเราก็เอาแบบว่าไม้อันนี้ แค่เดี๋ยวเอาถ่านไม้ไปใช้ นี่ ไปใช้ครับแบบนี้ ถือว่าโอเค โอเคเลย เสียงอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวเราวางแบบ นี้ มันจะได้สว่างนะคะทุกคน แบบนี้แหละ work ตอนนี้เรามีน้ำแค่ถังเดียวเองอะ เราอยากได้อีกสักถังจังเลย เกมจะใจดีให้ไหมหนอ เกมจะใจดีให้ไหมหนอ เออ ไม่ไม่ไม่อย่าทำ อ้าวไม่ตีไม่โดน กัดมันลูกกัดมัน โอ้ยนั่ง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  อย่าอย่าอย่าลงตามเขาไป ใจเย็นลูกใจเย็น อย่าทำหมาฉัน เอ้ยวัว โอ้ย โอ้โหวัวขวิดตาย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยอะไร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  เอ้า <laughs> เสริมหน้า เสริมหน้า แล้วเขาเดินไปเหยียบกองไฟเราเองด้วยนะประเด็นอะ คือนี่กำลังสงสัยว่า ทำไมกระต่ายตัวนั้นมันถึงตาเป็นสีขาว ใช่ หวังว่าในรั้วนั้นจะไม่มีตัวไหนตาสีขาวนะ หวังว่า และถ้าเราตีเขาจะเป็นยังไง ตัวอื่นก็ต้องมารุมเราดิใช่ปะ วัวเรามันจะมาตีเราปะวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ถ้าเราตีกระต่าย มันไม่นับเป็นพวกกันหรอกมั้ง ลองไหม เพราะว่ามันดู ไอ้กระต่ายตัวนั้นมันดูไม่ปกติเท่าไหร่อ่ะทุกคน โอ้ โอเคเลย มันเป็นกระต่ายระเบิด ตุ้มตาม เวรกรรม เป็นรูเลย เป็นรูเลย ตรงนี้ต้องปิดไว้นะคะ เดี๋ยวมีคนตกลงไปใต้โลก โอเค แบบนี้แหละ โอเคแล้ว โอเค เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปแบบว่าขยายตรงโซนต้นไม้เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยละกัน ให้มันดูแบบใหญ่โตเปิดแบบอาจจะปลูกได้อีกสัก2ต้น อีกสักต้น2ต้นก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ ไม้ไม่พออีกแล้ว ดูแล้วหลังจากนี้อาจจะต้องใช้เป็น ไม้อื่นแทนในการแบบว่าขยายนะเนี่ย ไม้ไม่พอนะคะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราวางแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน อุ้ย อะไร อะไร ตอนนี้หลอกได้หลอกไปก่อนเถอะ เดี๋ยวรอชินและ เธอทำอะไรฉันไม่ได้แน่นอน นี่ก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นนะคะทุกคนแบบไม่ชินอะแต่ถ้าชินแล้วนี่คือแบบบอกเลยว่า แกทำอะไรฉันไม่ได้แน่นอนจะทำตัวเฉยชาใส่เธอ ไอ้พวกผีบ้ามาอีกแล้ว ผิวปากเก่ง โอเค เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็ใหญ่อยู่นะ อาจจะปลูกได้สัก2ต้น3ต้นเลยแหละ แต่ตอนนี้ต้นไม้เรายังไม่พอแฮะ งั้นเดี๋ยวเราปลูกเป็นโอ๊กไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปลูกเป็นโอ๊กไปก่อนเลย เพราะว่าเขาชอบมาเกิดฝั่งนี้เนาะ คนเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ อย่าเรียกเป็นคนเลย <laughs> อย่าเรียกเป็นคนเลย ไม่ใช่คนนะเอิญโอเค ห่างสัก3บล็อกแล้วกัน เนี่ยพอดีเลย กำลังพอดีเลยนะคะตอนนี้ อะไรอะ เสียงอะไรนักหนา เดี๋ยวโซนแถบนี้เราจะทำเป็นแบบว่าสแลบนะ แต่ว่าเดี๋ยวแถบฝั่งนั้นน่ะ เราจะทำเป็นแบบพื้นเต็มนะคะทุกคนแบบมันจะได้ดูเป็นแบบว่า เอ้ย อย่างน้อยเราก็ยังมีที่ให้ผีเล่นนะ <laughs> เรายังมีที่ให้ผีเล่นนะ เราก็ยังแบบไม่ได้แกล้งผีขนาดนั้นนะคะทุกคน ตอนนี้ผีไม่ได้แกล้งเรานะ ตอนนี้เราแกล้งผีแทน เพราะว่าผีมันไม่มีสิทธิ์เกิดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ ถึงเกิดนะ นั่นแหละ อย่างที่เราบอกมันก็ต้องเป็นมอนที่พิเศษนิดนึงอะนะ อย่างไอ้เดอะแมนอะ เวลาเดอะแมนมันมา มัน เห็นอะไรไหมคะทุกคน ว้ายมาไม่ได้ โอ๊ย เฮ้ย ขอถอนคำพูดค่ะ <laughs> ขอโทษ เราไม่น่าไป ขอโทษนะ เราผิดไปแล้ว โอ้โห สะดุ้งเลย เราลืมไปเลยว่าเขาวาร์ปได้ เราเคยเจอเขามาแล้วในเดอะแมน เราลืมไปได้อย่างไร ผิวปากอีกแล้ว สอนมั่งดิ อยากผิวเป็นน่ะ ผิวปากไม่เป็นอ่ะ อุ้ย อะไร โอ้โห สะดุ้งหมด ของในกล่องเกลือมากเลยอ่ะ ว้าว แพะ ว้าว บ้านเรามีแพะ เอ้ย ทำไมตีไม่โดน เดี๋ยว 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 จะตาย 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 ทำไมอยู่ๆฝนตก แล้วตัวอะไรวะน่ะ
Please come outside.
โอ้ย อะไรของเองฟะ เดี๋ยวลูกมานี่ มานี่ลูก ลูกเห็นไหมว่ามันตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เองเป็นใครอ่ะ ขออาหารหน่อยครับ โอเค โอ้ฝนตกแล้วแหลกเลย ตอนนี้ก็ยัง ไอตัวนั้นก็ยังมองเราอยู่ ยังเฝ้ามองเราอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน มีแอบเดินตามด้วยอ่ะ เขินจุง เขินจุง เฮ้ย มีหลายตัวด้วยอ่ะ อ้าว โธ่ ก็คิดว่าโหด โอ้ my god เฮ้ย โอ้ไม่นะ คนตรงนั้นมัน มิกกี้เมาส์เหรอ แล้วเราจะทำเยี่ยงไรให้เขาออกมาจากตรงนั้น เราจะยิงเขางั้นเหรอ อุ้ยยิงได้ด้วย อะไร เขาเป็นอะไร อุ้ยทุกคน แล้วคือตรงที่เราอยู่มันก็ไม่ได้น่าอยู่นะตอนนี้ เอ้ย อะไร เอ็งเป็นใคร เอือ เดี๋ยว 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 โอ๊ย อะไร โอ้ my god อะ โอ๊ย โอ๊ย อุ้ย โอ้โห เว้นบล็อกเดียวไม่รอดนะเนี่ย เราอาจจะต้องเว้น2บล็อกอะ ไอตัวบนนั้นมันตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้นะคะ แต่ปล่อยไว้งั้นแหละ มันมาเกิดบนต้นไม้อะ ทุบเลย ถ้างั้นทุบเลย มันมาอีกแล้ว ก็คือตอนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ มันโดดได้ไหม 2บล็อกนี่น่าจะโดดไม่ได้ปะ หมายถึงเราโดดไม่ได้อะ โห อันตรายมากตอนนี้ เนี่ย ถ้าเราวาง2บล็อกมันน่าจะโดดได้ปะ อ๋อ โดดได้ โอเค งั้นก็โอเคนะคะทุกคน เราทำที่หลบไว้ คือเราต้องไปไกลขนาดไหนอะ เฮ้ย เข้าไปทำอะไรในนั้น ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงวัวของเรา
Come outside.
เราจะไม่มองเขาแล้วกัน เดี๋ยวฟ้าผ่าลงตรงนั้น เดี๋ยวสัตว์เราจะตายหมด เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย วิ่งก่อนเลย อุ้ย กระตุกด้วย เฮ้ย โอ้ my god ยังไม่ทันมองหน้าเลยคุณพี่ ไอตัวบนนั้นไปแล้ว ส่วน The Man ก็ไปแล้ว โอ้ my god อยากนอนแล้วอะ มีเตียงปะ ไม่มีขนแกะด้วยดี เฮ้ย แต่ว่าเรามีกรรไกรนี่น่ะ เอ้ย อะไรอะ โอ๊ย เอื้อ one shot one kill <laughs> one shot one kill เลย พอมันโดนเยอะๆ มันก็เริ่มชินชามากเลยนะตอนนี้ เราเริ่มแบบ <laughs> มันเริ่มไม่ตกใจแล้วอะทุกคน มันเริ่มแบบโอ๊ยเฉยๆแล้วอะแก แกหลอกแกก็หลอกมาเลย ก็ไม่ได้กลัวแล้วอะนะ ตอนนี้ขอค้นหน่อยได้ไหม
And you're gonna run and scream. They always scream.
นี่เลยเราได้ที่นอนแล้ว ที่นอนสีม่วง อ้าว เฮ้ย อะไร ฝันหวานอะไรไม่เห็นฝันเลย เอานอนไม่ได้หรอ เอาห้ามนอนด้วย <laughs> ปล่อยหนูไปเถอะพี่ หนูขอร้อง โอ้ my god เซฟได้อย่างเดียวแต่ห้ามนอน ตายแล้วอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะเช้าแล้วเนี่ย ฝนมันก็ไม่หยุดได้ไงประเด็นอะ ไอ้ตัวนี้มาบ่อยแฮะ มากับต้นไม้เหรอ ใช่ไหม เออ นั่นไง เกาะต้นไม้เต็มเลย แล้วเราจะไปตัดต้นไม้ยังไงก่อนดี ถ้าเราต้องใช้อะนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้หรอก <laughs> ตอนนี้ยังไม่ใช้หรอก อะไร ร้องทำไม หมา โอเคค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ใครอยากลองเล่นก็ลองไปพิมพ์หาดูได้นะคะ mod pack One Block Horror นะ ก็โอเคค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย